เดี๋ยวมาดูช้าๆกันนะครับ อย่าหน้าไว ดูภาพช้ามัน ไม่เอา ดู อย่างนี้ถูก แล้วก็ฝึกฝนเพิ่มเอาเอง มองบอลตลอดเวลา มองเป้าหมายแล้ว มองบอลแล้ว อยากให้โดนตรงไหน อยากให้โดนกลางลูก ใต้ลูกนิดหน่อย โดนตรงไหนของเท้า นี่ตรงนี้ของเท้า โฟกัสมัน สมาธิ โฟกัส แค่นี้ แล้วก็ฝึกเอา มันก็จะแม่นยำขึ้น เดี๋ยวมาดูความแตกต่างของเงยหน้าเร็วกับมองบอลจนกว่าขาจะปะทะลูกบอลแล้วค่อยเงย จะเงยช้าเงยเร็วนี่แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ควรมอง แต่เมื่อเก่งแล้วนะ เก่งแล้วไม่ต้องมองก็ได้ แต่ว่าพวกเราคือควรจะมองดีกว่า ดีที่สุด เพราะเงยหน้ายังไงก็ทันครับ มาดูของมัน อย่างแรกคือหน้าเร็ว หน้าไว เงยหน้าเร็ว หน้าเร็วไม่ได้ลุ้นเลยเห็นไหม ทั้งทิศทาง ทั้งเป้าหมาย ทั้งน้ำหนัก เพราะว่ามันจุดกระทบของลูกบอลมันไม่ตรงตามที่เราอยากให้โดน แต่ถ้ามันโดนมันก็จะเข้าเป้า แต่ซึ่งยากมาก ถ้าเราไม่มองจะให้มันโดนเป้า โดนจุดที่เราอยากให้โดนจริงๆ มันยากมาก จนต้องทำจนเก่งมากๆจริงๆ ถึงจะไม่ต้องมองบอล แล้วดูมองบอลดูทิศทางน้ำหนัก มันจะสวยงามกว่าครับ เห็นไหม แม่นยำกว่า น้ำหนักดีกว่า ซึ่งก็ต้องฝึกฝนเพิ่มกันเอาครับวันนี้ ขอบคุณครับ